สบายดี สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน สบายดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็ น้องแคทก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะ ว่างๆก็เลยสิมาเว้าพื้น ความหลังให้พังพี่น้อง ตั้งแต่ตอนเป็นสาว ลี่พี่น้องลี่ลี่พอพอลงมาเอา ลี่ลี่ลี่ อัตตาไว้อัตตาไว้เขาสิเห็น อย่าติ้งติละ อย่าติ้งนั่งดีๆเออนั่งดีๆ โอ้ยเขาสิเห็นเลยเนาะติงอยู่งงงิบงงงิบอยู่ อ๋อ ลี่พี่น้อง อย่าติ้งอย่าติ้งพอได้สิเหลียวเห็น สวัสดีป้าลุงอะ มาทำสวัสดีป้าลุงก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ เอากะสิมาเว้าเรื่องความหลังกันพี่น้อง ตั้งแต่เขาเป็นสาวแต่เขาไปทำงานอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย เขาออกโรงเรียนตั้งแต่ อยู่มสาม บ่ทันละได้ใบประกาศซ้ำพี่น้อง บ่ทันละได้ใบประกาศซ้ำเขาออกโรงเรียน สาเหตุที่ออกโรงเรียนน่ะก็ บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย ย่างไปตื่นมาแล้วก็พากันย่างไปถือข้าวไปกิน พูนโรงเรียนก็ไกลเติบพี่น้องไปเรียนอยู่บ้านนาบ่อ เพราะว่าในบ้านนี่มันมีฮอดแต่ปสามเนาะพี่น้องมหนึ่งมต้นต้องไปเริ่มอยู่บ้านเพิ่นพี่น้อง เฮากาไปเรียนอยู่บ้านเพิ่นได้ ปีที่สาม เกือบบ่จบพี่น้องเอ้ยย่างตื่นมาแล้วพากันย่างห่อข้าวไปกับหมู่สองสามคนนี่แหละ เขาน่ะมีรถขี่พี่น้องแต่ว่าเฮานะบ่มีรถขี่แล้วส่วนเขาย่างส่วนหมู่ย่างเป็นหมู่ น้องแทนก็อยู่ซื่อๆก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย <coughs> บัดทีนี้เฮาออกมาเฮาก็ ลงไปเฮ็ดเวียกลงไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ เฮ็ดงานเย็บผ้าพี่น้อง งานแรก อยู่อ้อมน้อยพี่น้อง <coughs> อยู่ซ่านเมืองอะเลียลอ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเจ็บคอพี่น้อง ไปอยู่อ้อมน้อยนะได้ปีกว่าพี่น้อง หยิบผาเงินเดือนสี่พัน เงินเดือนสี่พันพี่น้อง สี่พันก็อยู่ เสร็จเนาะได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เคยไปใส่มาใส่จักเถื่อ บัตรเบอร์กับบ่มีสิไปหันไปนี่กับไปบ่เป็นพี่น้องเอ้ยไปกรุงเทพครั้งแรก สี่พัน ซื้อเครื่องใส่ของซอยกับเปิดไปแหน่เลยพี่น้องเก็บ แทบสิบ่ได้เก็บแต่ละเดือนพี่น้องเอ้ย เงินเดือนสี่พันนะเขาอยู่ได้ปีกว่าพี่น้อง มาคำบ่เสือบ่ลูกหึ อืมน้องแทนบ่เสือ เลที่นี่แหละ พ่อใหญ่เสียพี่น้อง เฮานะเฮานะใหญ่ ใหญ่มานำละสาว นำแม่ใหญ่พ่อใหญ่แม่น้องอันนี้แหละพี่น้องเลี้ยง พ่อกับแม่ของเฮาเอง ให้สามีมาเอาไปเลยพี่น้องร้านกะ มันสอ มันอยากได้โทรศัพท์พี่น้องน้องแทนนะ เวลาเห็นหูปเจ้าของในโทรศัพท์นั่นเลยอยากได้ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เลี้ยงมากับแม่น้องอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย แม่นะไปทำงานอยู่กรุงเทพไปทำงานหาเงินแต่ยังน้อยๆนะ ใหญ่มากเลยกะ ไปเฮียนเฮานะ ไปเฮียนเลยกะ อันนี้ พ่อกับแม่กะ แยกทางกันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเฮานะ กับแม่ กับเจดำนี่แหละ เรื่องในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เว้าได้สำนี้ และบัดนี้แล้วก็ ขึ้นแม่ก็ขึ้นมาแต่แต่ทำงานกรุงเทพแล้วก็บ่ได้หาเงินแล้วก็บ่มีเงินส่ง บ่มีเงินส่งเลยเฮาก็เลยได้หย่าได้หย่าเฮียนนะพี่น้อง บ่มีเงิน ขาดเทอมบ่มีเงินซื้อของแนวนี้นะ ก็เลยได้หย่า หย่าออกมาเลยก็ไปหาเงินเองบัดนี้พี่น้อง ไปอยู่ยิบผา ไปอยู่ยิบผานะเงินเดือนสี่พัน อยู่ได้ปีกว่า พี่น้องเอ้ย เหตุงาน แปดโมงเช้าเลิกสองทุ่ม ได้เฮ็ดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ยิบผ้านะยิบสุดกีฬาพี่น้อง ทีมใดได้ยิบเบิด เพิ่นมาส่ง เป็นถูกจักพี่น้องยิบผ้านะ เป็นถูกจักเพราะว่าเฮายิบรายเดือนเนาะเพิ่นสอนให้เป็นเบิดทุกอย่าง เลยบัดที่นี่แหละขึ้นมาพ่อใหญ่เสียพ่อใหญ่ในเฮือน เสีย เสียแล เฮาได้ขึ้นมาขึ้นมาจากกรุงเทพนะ ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแล้ว เฮาก็ลงไปอีกพี่น้องลงไปบัดนี้ ไปเฮ็ดงานในไสก็อยู่บ่ได้พี่น้องงานหนัก หมายถึงแบบว่า เฮาไปอยู่งานบ้านเลยพี่น้อง เฮาไปเฮ็ดงานบ้านจากที่หยิบผ้าน่ะเลยไปอยู่งานบ้าน จนบ่มีเวลาได้นั่งพี่น้องเอ้ยงานบ้านน่ะ เฮ็ดทุกอย่าง เฮ็ดแล้วแล้วก็ ให้เฮ็ดอยู่หั่น ให้เสร็จอยู่หั่นให้ถูอยู่หั่น บ่ให้มีเวลาพักบอกง่ายๆเงินเดือนแปดพันพี่น้อง อยู่บางบัวทอง ไปอยู่กับน้องสาวหลานี่แหละ ไปอยู่นำกันสองคน พากันออกบัดนี้พี่น้อง ออกแล้ว มาอยู่ ร้านอาหาร ร้านอาหารก็เขาให้นุ่งเขาให้นุ่งกระโปรงคืนพี่น้องอยู่บ่ได้ พากันออกอีก บัดทีนี้มาอยู่งานบ้าน มาอยู่งานบ้านอยู่ปทุมธานีพี่น้องใกล้ๆตลาดพูนทรัพย์ หมู่บ้านมานิลินมาสเตอร์พีซพี่น้อง มาอยู่ได้แปดเดือน เงินเดือนหกพัน อยู่ได้ในนี้สบายใจ อยู่ได้พี่น้อง ก็อยู่นำกัน กับน้องสลานะแต่ว่า บ้านคนละหลังแต่ว่ากำแพงติดกันพากันมาอยู่นำกันคือเก่า อยู่ได้เงินเดือนพักเงินเดือนหกพันสองเอ็น สองหน้าล้าน ได้คนละหกพันก็พากันอยู่ไป กะบ่าวบอยแหละพี่น้อง บ่เคยลืมบุญคุณเพิ่น จากออกแต่งานไปหาไปส่งพี่น้องไปหาไปส่งเขางาน ไอ้บอยบ่เคยลืมบุญคุณเพิ่น ไปหาไปส่งเขางานนะ ชีวิต เว้าอีกอย่างหนึ่งกะ กำพร้าพ่อแต่น้อยพี่น้องใหญ่ขึ้นมาบ่เคยเห็นดอกหน้าพ่อตัวเอง จักเป็นจั่งใด เขาทางหลังนู่นแม่นเขาเฮาเด้อพี่น้อง
เขาเฮาอยู่แล้ว
เขาอันเคยหละ
เขาเฮา
เฮียนก็เฮียนบ่จบพี่น้องเอ้ย ความทุกข์ยาก หมู่นั้นได้เฮียนจบเป็นแพทย์เป็นหมอ เฮาน่ะแม้แต่ชั้นมัธยมต้นเฮายังบ่จบ ถ้าเฮาจบชั้นมัธยมต้นเฮาก็ต้องได้ย่างไปอีกพี่น้อง ย่างไปชั้นมัธยมตอนปลาย มสี่ มห้า ต้องย่างลงบันดงพู้นไกลๆพู้นพี่น้อง ก็เลยถอดใจหย่าไปทำงานหาเงิน พี่น้องเอ้ย แล้วก็มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านแล้วก็ เวลาเกี่ยวข้าวแล้วนั่นนี่เฮาก็สิไปสมดอกหมากพริกพี่น้องแต่ยังเป็นสาวนะ ไปสมดอกหมากพริกอยู่ซานุมาน วันสองร้อยกินอยู่น้ำเพิ่น สมดอกหมากพริกนะกะพี่น้องผสมพันธุ์พริก แต่ว่าปีวังใดนี่นะเฮาบ่ได้ไปญ้อนว่าเฮาบ่สบาย ก็เลยบ่ได้ไป เลยอยู่บ้าน แถมผัดมามีโรคโควิดโคโบวิดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปหาอิหยังบัดนี้อยู่แต่บ้าน เฮ็ดไร่ไถนาแล้วแล้วก็บ่มีอาชีพเฮ็ด อยู่ซื่อๆ ไปไสก็บ่ได้ ก็จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เว้า เว้าสู่พี่น้องฟัง ว่า เป็นจั่งใดก็บ่มีไผถามกันเข้ามาดอกพี่น้องแต่ว่า ว่างๆก็เลยอยากมาเว้าให้ฟังว่าตอนเราไปทำงานกรุงเทพเป็นจั่งใด แต่ยังน้อยเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหน้าคนสิไปเด้อ
คุมื้อนี้ก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนากิน หาอยู่หากิน ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาแหละพี่น้อง บ่มีแบบว่าบ่มีบ้านเราบ่มีโรงบ่มีห้างให้เข้าเลยก็ บ่มีแบบอาหารดีๆดอกพี่น้อง หลายคนก็ถามกันเข้ามาว่าเป็นหยังน้องแคทคือกินแต่แกงหน่อไม้ อาหารอื่นบ่มีบ่ อิหยังล่ะคืออาหารอื่นน่ะ อาหารหลักของเราก็คือแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ขวดจิหล่อแนวหาได้เนาะพี่น้องเนาะ สิไปมีแบบว่า พิซซ่งพิซซ่าอิหยัง อิหยังบุฟฟอบุฟเฟ่ต์นั่นนะบ่มีดอกพี่น้อง หายาก ถึงมีบ่มีเงินซื้อกินดอกพี่น้องเอ้ยแนวนั้นน่ะ อันนี้ยังว่าเฮาบ่ได้ซื้อเฮาหา หาได้แล้วก็กินหาบ่ได้แล้วก็คือแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่ง จุดเข้าไป
เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้ออันนี้นะ
เฮ้ย
อยากแล้วก็พากันไปหา
อยากเลิกสวยบ่เลิก เฮ้ย บ่งาม เฮ้ยมามาไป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 
บัดทีนี้มาป่วยแนวนี้แล้วก็บ่ได้หาเงินหาคำ
อยากไปอีกมือนะเลิกเลิกกว่านี้อีกเด้อ โอ้
มาเป็นโรคอันนี้มาบ่สบายแล้วก็อยู่ซื่อๆกับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาหยัง
เฮ้ย
คันสิให้สามีไปทำงานกรุงเทพกะ ไปบ่ได้ โควิดด่านกะบ่เปิด คันสิลักลอบไปก็บ่อยากเสี่ยงพี่น้องเอ้ยย้านถูกจับ ย้านเพิ่นจับได้ลักลอบไป กะขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่คอยส่งให้น้องแคทมาโดยตลอดขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สบายดี